No te vayas a ningún lado, amigo.
Double tap.
No te vayas a ningún lado, amigo.
Kiss my ass. Too easy. Piece of cake. Kiss my ass.
No te vayas a ningún lado, amigo. Ojo. No te vayas a ningún lado, amigo.
Serial killer. Double tap. Ultimate warrior.
ว้านี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เด็กๆไปน้อง
Double tap.
No te vayas a ningún lado, amigo. Armadura Panzer activada.
Invisibility.
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
No te vayas a ningún lado, amigo.
เด็กๆ ไปน้อง
Two gems bathed in blood.
Kiss my ass.
No te vayas a ningún lado, amigo.
Kiss my ass. Too easy.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
No te vayas a ningún lado, amigo.
Two gems bathed in blood.
Haste.
Armadura Panzer activada. No te vayas a ningún lado, amigo.
เด็กๆไปน้อง
Regeneration.
Scintillating killer.
Double tap.
No te vayas a ningún lado, amigo.
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
No te vayas a ningún lado, amigo.
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Serial killer. Kiss my ass. Double tap. Too easy. Illusion.
บ้า
Armadura Panzer activada.
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอนี่บ้าหรือเปล่า
เด็กๆไปน้องกินแล้วโอ้ไม่รู้จัก
ฮะ
ตบกูยังลูก
แหมมันจะหอมฉุย
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
The critters will
ตายแล้ว
Vayas a ningún lado, amigo.
Two gems bathed in blood.
Armadura Panzer activada. No te vayas a ningún lado, amigo.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
นี่บ้าเด็กๆไปน้อง
ฮะนี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
No te vayas a ningún lado, amigo.
Scintillating killer. Another gem in the warrior's crown, bathed in blood.
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
No te vayas a ningún lado, amigo. Too easy. No te vayas a ningún lado, amigo.
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
Gems bathed in blood.
เฮ้กูเป็นตัวล่อใช่ไหม
ตัวส้มเพื่อน
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
No te vayas a ningún lado, amigo.
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Nada.
Invisibility.
No te vayas a ningún lado, amigo.
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
แม่เด็กๆไปน้อง
มันจังหอมฉุย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
พี่บอกตรงๆ
นี่มันทางของพี่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะบ้าหรือเปล่านี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
นี่ เด็กๆไปน้อง
Double tap. Nemesis.
แม่มันจังหอมฉุย
Killer hat trick.
Double damage.
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้วบอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
พี่บอก เด็กๆไปน้อง
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Armadura pa... No te vayas a ningún lado.
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
Ultimate Warrior. Legendary. Double tap. Nemesis.
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
ระวัง
Regeneration.
มีอีกไหมไอ้งามไส้อีกไหมไอ้งามไส้
เด็กๆไปน้อง
โอ้ไม่รู้จัก นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ตบกูยังลูก
ระวัง ระวัง
เตะใส่กูละ
Onslaught.
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
Nemesis.
มีอีกไหมไอ้งามไส้ มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวนี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยนี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย มีอีกไหมไอ้งามไส้
ไม่ขนามือพี่เลย โอ้ไม่รู้จักโอ้ไม่รู้จักยังลูกตบกูยังลูก
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ